สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับผมเนาะที่อาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอในคลิปนี้ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับนอยกาชาดผมให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออก สองหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับพี่ๆใครรูดที่ ใครรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่เก้าศูนย์เนาะมาสายรูด นอยพิเศษให้เก้ากับสามผลที่ออกแปดสามหกกับ เก้าสามนะครับพี่ในรอบนี้เนาะถ้าไหนที่วิ่งรูดที่สามเนี่ยเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่สามหกเก้าสาม ของเราถ้าเกิดใครจับวินตารางก็มาเต็มๆนะครับเก้าสามเนาะ นะครับจับเลขวินจับจับเลขคู่นะครับพูดผิดนะครับจับเลขคู่ตัวเด่นก็ถือว่า มานะครับตรงๆเลยนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่ติดตามในสองรอบนี้นะครับสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางอีกหน้านะครับก็จะเป็น ฮานอยปกตินะครับพี่ๆก็จะเป็นฮานอยปกติผมให้หกกับเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าผลที่ออกนั้นห้าศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับแนวทางในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่เนาะเหมือนเขาจะมา เหมือนล็อกไว้เลยเลขนี้นะครับ ไม่เผื่อตัวอื่นเลยนะครับพี่เนาะก็ล็อกแค่สองตัวนี้นะครับศูนย์เก้า ศูนย์เก้าบนล่างนะครับสำหรับฮานอยปกติเนาะของเราให้หกกับเจ็ดนะครับก็หลุดไปนะครับพี่ๆส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับให้สามกับเก้าผลที่ออกเก้าสองศูนย์กับสามสองเสียดายนะครับเน้นเก้าสองเนาะแต่เขามาอยู่เลขหน้านะครับพี่ๆนี่ครับ ส่วนของเราเนาะเก้าไม่มานะครับใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามสองตรงๆนะครับ มาในตัวเจาะเนาะเด่นรองนะครับรอบนี้ ส่วนแนวทางของวันที่ เก้านะครับพี่ๆส่วนแนวทางของวันที่เก้า ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดเนาะวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆ กาชาดผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า สามตัวแปดสี่หนึ่งนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลขหนึ่งกับเลขสอง สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองเก้า สามตัวนะครับหนึ่งสองศูนย์ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดแล้วก็ ฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนี้ในรอบปกตินั้นหลุดนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆวันนี้ผมได้นะครับเลขศูนย์กับเลขสองนะครับ เด่นให้ไปที่เลขสองนะครับพี่ๆรู้สึกวันนี้สองจะเด่นนะครับ เนาะขอให้มานะครับขอให้มา ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่ศูนย์สอง สาม นะครับ ตัวเน้นเนาะสองสาม ศูนย์สาม สองเจ็ด ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับให้ไปที่เลขเก้ากับ เลขห้านะครับสายรูดให้ไปที่ เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่ เก้าห้าสองนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสี่ฮานอยนะครับฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับก็ สำหรับแนวทางเนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ